สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่า ท่าทางคุณคุณแค่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัด สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและรายการ เอส บี ที Video Game ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Alice Madness Return นะฮะ อ่าแล้วก็มาถึงฉากใต้สมุทรนะหลังจากที่ เราเล่นเกม แปด บิตกันไปแล้วเนี่ยก็เรือก็ได้อับปางลงนะฮะนี่คือซากของเรือที่อับปางนะฮะ มันมีทางสองทางนะผมไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันแต่ ผมเห็นมันมีทางลับอยู่ทางนี้ อ่าและนี่ก็คือกัปตันเรือของเรานะฮะคุณวัวนะ ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะเรียกไปกันนะ อ่าระเบิดทางลับตรงนี้มี โอ้ยตรงนี้เป็นรูกุญแจ เปลี่ยนเป็นหอยนะฮะ ก็สวยงามเลยทีเดียวเป็นฉากที่ เป็นฉากในเกมที่สวยงามฉากหนึ่งเลยนะฮะใต้ทะเลนะฮะ นี่ปากกา
Scoundrels fitted with grotesque headgear.
ไม่มีอะไร ให้กูเก็บนอกจาก
If I had ever owned an accessory that unseemly, I'd burn it, destroy all evidence of it, and deny its existence.
ปากกาเลยใช่ ไหมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลยนะ
I value my reputation.
เป็นฉากที่สวยงามนะแต่ใครๆก็รู้ว่าความสวยงามนั้น อาจจะซุกซ่อนไปด้วยอันตราย อันตรายที่แม้แต่ Alice Madness Returns ก็ยังไม่กล้าแตะต้อง เลิกเล่นเกมเหอะแม่งหลอนเออไม่ใช่นะฮะอันตรายเกินไม่กล้าแตะต้อง แต่ยังไงเราก็ต้อง ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้นะฮะแล้วนั้นฝูงปลาอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีฟัน ไปทางไหนก่อนดีอ่ะ ทางนี้เป็นทางลับงั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย งั้นเก็บฟันก่อนแล้วกันนะ เย็บฟันทอง ทางนี้มันต้องมันต้องหายตัวบ่อยๆนะ อ๋อไม่เห็นทางลับ เสียงอะไรโหยหวนจังๆเลยแล้วเรือมันขึ้นมาอยู่บนนู้นได้ไงวะน่ะโอ้ย อ่าอันนี้เป็นแมงกะพรุนสีแดงฮะอย่าไปโดนนะฮะ เดี๋ยวหนามมันจะตำเท้าเอาแล้วเราก็จะเจ็บ อืม ไม่เสียงเอ้ย นั่นปลากระพง ผสมกับไก่ เฮ้ยฟันมั่วแล้วอืม บ้าจริงเลย เฮ้ยได้ยินเสียงจมูกหมู หมูจ้าหมูจ้า เฮ้ย มีข้างล่างมันอะไร อ้าว นี่ไงจมูกหมูไง ยิงแม่งเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าแล้วตรงนี้ก็ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยมันอาจจะงับเราได้นะยิงให้มัน แอบยิงให้มันแตกก่อน หลังจากนั้นออกมาอย่างรวดเร็วฮะปลอดภัยหายห่วงร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากกลับขึ้นไปเอาฟันทองเลยกลับขึ้นไปยังไงเนี่ย กลับขึ้นไปยังไงเนี่ย มันมีทางกลับให้เราใช่ไหม บ้าจังเลย ฉันฉันฉันกลับขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ว่าซบเอ้ย เฮ้ย หมูมีฟันขึ้นจากทางนี้ได้ป่ะนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โลภมากมาล่ามหายนะฮะ เฮ้ยแต่เราขึ้นมาทางนี้ได้นี่หว่าอ๋อโจ ได้อย่างเสียอย่าง ตรงนี้เป็นทางลับ ระเบิดเย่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  เฮ้ยนี่ไง โอ้ มีสาหร่ายทะเลพันอยู่ ตัวเราจะเรืองแสงได้นะฮะ เป็นชุด ชุดแมงกะพรุนนะฮะชุดแมงกะพรุนเฮ้ยนี่มัน กล่องสมบัติเนี่ย อ่าจะใช้ มีดฟันไม่ได้ฮะต้องใช้หัวม้าเท่านั้นนะฮะ นี่แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนกลับไปเป็นมีด นู่นมัน มีอะไรไหมอ่ะมีมีอะไรให้ฉันเก็บเลยใช่ไหม กลับทางเดิมก็ได้ <coughs> ชุดสวยมาเป็นชุดแมงกะพรุนนะเออมีเกล็ดเหมือนปลาด้วยมีหางด้วยเนี่ย เออเหมือนชุดทรอนยังไง ถ้าเคยดูหนังเรื่องทรอนนะฮะ โอเค โอเค แล้ว นู้น ฟัน แล้วไปทางไหนดีมีสองทางไปทางนี้กัน โอเคทางเดิมที่กูตกมานั่นแหละ โอเคโดดลงไปตรงนู้น เฮ้ย เฮ้ย อีกแล้ว สงสัยจะกระโดดจากทางนี้ไม่ได้นะ เออวะ อ่ะ โดดผ่าน ผ่านผ่านเลยได้ไหม อย่าเพิ่ง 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 มันจะถึงไหมเนี่ย กระโปรงบานหมดแล้ว เฮ้ย กูตายตรงนี้มา เยอะแล้วนะเฟ้ย โอ้เปลี่ยนทางก็ได้วะ เป็น จะคิดนะผมเป็นคนท้อแล้วก็ บางทีก็เลิกอะไรได้ง่ายๆเหมือนกันนะฮะ ยกเว้นหมดรักเธอ โอ้ทุย น้ำเน่า เฮ้ย ไปเลย เฮ้ยอ้อ ก็ระวังระวังด้วยนะฮะ คือมันก็มีหมดเหมือนกันนะไอแบบเนี้ย แล้วตรงนี้จะขึ้นได้ไหม โอ้โห บัดซบจริงเลย มาทางนี้ไม่มีทางเลือกเลยนะเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรให้กูเก็บอีก กูเสียฟันไปกี่ซี่เนี่ย ว้าว แล้วนั่นมัน ประตูแล้ว มีแสงส่องขึ้นมา เย็ด นี่มันไบโอช็อคชัดๆ เมืองใต้น้ำ เราเข้าประตูแห่งไฟไปนะฮะ เอ่อ ประตูของบ้านลิดเดิลนะฮะ เพราะความทรงจำของ Alice ก็จะเพิ่มขึ้นมา
I was the last one in the library the night of the fire. The log I added to the grate was dead when I went upstairs to bed with Dinah.
อ่าฉันอยู่ ในห้องสมุด แล้ว ก็
If it wasn't,
เกิดไฟลุกไหม้ขึ้น
I may be responsible for my family's deaths.
แล้วก็ทำเป็นเหตุให้ครอบครัวของฉันเนี่ย เอ่อ ได้ตายจากไปนะฮะ แล้วก็เราจะได้กุญแจไขความทรงจำมาอีกหนึ่ง ก็ถือว่าปลดล็อกเนื้อเรื่องได้ ส่วนหนึ่งแล้ว โอเค ไปกันต่อเลยนะ ที่อึ๊บ อยู่ตรงนี้ ไปตรงนั้นเป็นดึง เฮ้ย อย่าเพิ่งขึ้นมา เสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ชิต โอ้ชิต ต้องสู้ไอ้ตัวนี้ เฮ้ย อะไรวะ เอ้ย คือ ยิงระเบิด ยิงระเบิดที่มือมันนะ อ่า มันจะหายตัวไป อ่ายิงแบบนี้ แล้วก็ เขาโจมตีมันเลย เป็น monster ตัวใหม่นะ อ๋อแล้วเอ่อก็ทำอย่างนี้ประมาณสองทีนะมันก็จะตายนะฮะ เป็น monster ตัวใหม่ที่มีพิษสงร้ายกาจขึ้นมาอีกนะ ไม่น่าจะเกินมือเรานะ มันจะหายตัวได้นะฮะก็โจมตีไม่ได้ด้วย มีทางเดียวที่จะทำได้คือยิงระเบิดในมือมัน อ่ะไม่ต้องฟังอะไรมากหรอกผมทำให้ดูไปแล้วอะ ก็ตามนั้น โอเคยิงนาฬิกามาเหยียบแท่นตรงนี้ยิงนาฬิกา มีแท่นให้ขึ้นไป อยู่นิ่งๆนะจ๊ะ อืม ครับ นี่ตัวปั๊มเลือด เยี่ยมไปเลยอ่ะ เก็บฟันได้สองร้อยยี่สิบสี่แล้ว แล้วทางนี้ ทางนี้ไปไหนได้ไหมอ่ะ สงสัยจังเลย ดึง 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 นี่ให้กูดึงไปไหนวะ ดึง ออสงสัยไม่ได้อะไรหรอกฮะ ลองไปสำรวจอีกทาง ลองดูลองดูเผื่อจะมีอะไรคืบหน้ามา อ่าฮะ นี่นี่กล่องสมบัติ โอ๊ย ต้องใช้หัวม้าลืม นี่แบบนี้ เฮ้ยหนอนน้อยอืม มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ตรงนี้มีทางลับฮะ เข้าไปเราอาจจะได้อะไรก็ได้ฮะ อุ้ย วาย ของโปรด อืมมา ใส่เข้าไป เก็บฟันทอง ไม่เคยได้ฟันทองเยอะขนาดนี้ก็ โอเค หมดแหละออก ยังหาทางไปไม่ถูกเลยอ่ะ ไปไหนดีอ่ะ นี่มีอะไรไหมอ่ะเฮ้ย โอ้ยเมืองเมืองเมืองไบโอช็อคไบโอช็อค ตรงนี้ก็ อืมเสียงเว้ย เฮ้ย เฮ้ยเจ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกแบะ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 กูวนรอบมึงเลยเนี่ย <laughs> แต่กูจะไม่เข้าปากมึงอีกแล้ว เฮ้ย นี่มันเมืองไบโอช็อค สวยงามบาเรลบอททอม อ๋อมีคุยกับแมวด้วย นะ
What lies beneath this patina of civility?
เหมียวอยู่ไหน เหมียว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  เหมียว
Something wicked, I'll wager.
นี่อยู่ข้างบน แล้วนู่นก็มาน้ำ บาเรลบอททอม ฉากเมืองเป็นจมูกหมูอยู่ไกลๆนั่นนะฮะ ยิงเลย อือหือ อ๋อ เฮ้ยเป็นไงเพื่อนโอ้โหนาย หัวโตมากเลยนะตาก็โตด้วย สมกันที่ได้สมญานามปอปาตาโต ปอปาตะกลมปอปาตะกลม นั่นนี่มึงจะยิ้มแสยะตลอดเวลาทำไมเหรอ โอเคได้ฟัง เยสเก็บฟันทอง อือฮึ ที่ไหนต่อเนี่ยนะ นี่อะไรอ่ะ นี่มันทอเทพเจ้าสายฟ้า แต่หน้ามึงเหมือนโลกิมากกว่านะโอ้โหถือค้อนด้วย ใช่จริงๆด้วยนะทอเทพเจ้าสายฟ้า หรือว่านี่มัน ไม่ใช่ไบโอช็อคแล้วมั้งนี่คือดินแดนแอสการ์ดนี่วา นี่ โอเคห้องช่วงช่องนี้มีอะไรอ่ะ ให้กูระเบิดอะไรงั้นเหรอ โอ้มีทางลัดอยู่ตรงนี้ เออ เฮ้ยน้ำมันหอย หอยสังแห่ง เอ่อโชคชะตานี่วะ หอยสังแห่งโชคชะตา สังแห่งโชคชะตาเข้าไปเลย ว้าว
There's no time at all.
นี่มัน โลกแห่งจินตนาการโดยแท้ เฮ้ยเอ้ยสวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าหาทางคุณคุณแค่ผมคุณยังไม่ค่อยชัด เงยหน้าสักนิดเอ้ยเดี๋ยว กระตก เฮ้ย เฮ้ย บูชิต เอ้ยจะหืมเอ้ยโอ้ยคุณนึกว่าจะไม่โดนเป็นครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย สวัสดีครับเราเคยรู้จักกันหรือเปล่าถ้าถ้าคุณคุณผมยังคุณยังไม่ค่อยชัดเลย อย่าเพิ่งทำผมอย่าอย่าทำผมโอ้ย เฮ้ยมาสุกบ้าจริงๆเลยอ่ะมานี่มานี่มานี่ โอ้ยอืมอืมท่าทางคุ้นๆนะเนี่ย แต่ผมมองคุณยังไม่ค่อยชัดเท่านั้นเองอ่ะ โอ้มีปัญหาอะไรอ่ะ เฮ้ยอืมโอ้ยแดชเหรอแดชเหรอ แดชเหรอ แดชเหรอแดชเหรอ อี success นะฮะ สำเร็จแล้ว
Come, Alice, don't dawdle. You've already missed the train.
โอเคอย่าพลาดรถไฟนะ Alice อืมไอพวกนี้หน้าตาคุ้นๆนะ คิดว่ารู้จักมาก่อนนะเนี่ย แต่กูฟันพวกมึงไปหมดแล้ว เสียใจด้วยนะเพื่อน โอเคก็ได้ยาแดงมาเพิ่มเป็นสองส่วนสี่นะฮะที่จะ เพิ่มเลือดต่อไปนะฮะ เล่นเอาเลือดกูลดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้ ปอปาตาโตอีกแล้ว อีก ไปทางไหนอ่ะมันมีทางขึ้นตรงเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยนะ อืม ลงไปแล้วคุณจะได้ขึ้นมาไหมเนี่ย นี่มันหลุมพราง เดี๋ยวนะเสียงเสียงเสียงอะไรวะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ยโอ้กูไม่น่าลงมาเลย ลงมาทำไมเนี่ย นี่ตายซะ โอ้ยทำไมยิงไม่ระเบิดวะ โอ้ย โอ้ย นี่มาดิมาดิออกมาอีก ออกมาอีกทีนึง เฮ้ยโอ้โหกระสุนหมด ไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ชิต ทำไมยิงไม่โดนฟัก อืมแปลกใจแปลกใจ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยนะเนี่ย กูคงต้อง กูต้องเล็งเองใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยไม่ระเบิด นี่มันโกงนี่หว่า เออให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้โห ยิงตั้งนานไม่ระเบิดอุตส่าห์ล็อกเป้าแล้วต้องยิงเองใช่ไหม เนี่ยต้องเกือบตาย อีอารมณ์เสียอารมณ์เสียจริงเลยนะ นี่เรานี่มีเห็ดโผล่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย ขึ้นไป ว้าว โอ้มีบ้าน
Most theatricals and gaffes are unsuitable for young persons.
หลังน้อยให้เก็บ
Punch and Judy dust-ups are no more than
โอ้ ไป ล่อนลงไปโอ้ เยี่ยมไปเลย
vulgar domestic arguments.
นะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะอ่าไปทางตรงนะฮะ Daily Lane Treat นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวก็มาต่อกัน part หน้านะ วันนี้ก็ อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน แชร์ Daily Lane Treat โอเคนะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะกลับมาพบกันใหม่ใน Alice Madness Return คลิปต่อไปวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ